กางเกงเมื่อไหร่จะแห้งวะก็ไม่มีใส่ไปทำงานพอดีเนี่ยโอ้เฮ้ย เอาละครับเนื่องจากผมเนี่ยเป็นหวัดบ่อยมากเกิดจากการเป็นภูมิแพ้เนี่ยเราก็เลยต้องมาหายาพูดถึงยาก็ต้องมาที่นี่ครับ ไชน่าทาวน์ครับ สีวิไลมากเลยเราต้องมาหายากินที่นี่แหละครับไม่งั้นเป็นหวัดบ่อยนี่เป็นภูมิแพ้บ่อยนี่แย่เลยครับลุงลุงมียาแก้แพ้ไหมลุง ลุงมึงผัดอะไรครับลุงครับ ผมขอถามอีกครั้งลุงเอา ลุงมึงวางกระทะทำไมเอาลุงแม่งหนีเฉยเลย โอ้จะมาหายาแถวนี้แล้วหาร้านป้านี่ก็ได้วะ เฮ้ยชิบหายกาดกาด alert เฮ้ยนี่นะหลบไปหลบหลบอ่าป้าป้าครับขออ่ายาแก้ปวดอ่าลดลดลดไข่แป้งหนึ่งครับ ตำรวจไม่ตามมาข้างหลังแล้วจะให้กู surrender เหรอ ทำอย่างนี้ถือว่าเออ ทำอย่างนี้ถือว่าดูถูกดูหมิ่นกันนะครับดูถูกดูหมิ่นตบหน้าเมย์เขาให้ยืนขึ้นเลยยืนขึ้นแค่จะมาหายาแก้ปวดแค่นี้มันไม่ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่มีทางเลยใช่ไหมเคยดูไหมเดอะวันน่ะสปาร์ตาเคยดูหรือไม่หรือว่าจะเป็นเหนือเมฆนะเคยติดตามชมกันไหมเคย subscribe บ้างไหมชอบรังแกคนเป็นหวัดมันก็สู้ได้นะจับทุ่มอ้าวตายเบย เฮ้ยโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เราจะมาหายาแก้แพ้นะครับลุง ลุงมึงไม่ต้องมายุ่งกับผมเลยนะ แค่ขอยาแค่นี้ลุงไปฟ้องกาดทำไมอ่ะโอ้แถวนี้มันต้องมีดิครับร้านตุ๋นยาจีนน่ะ ร้านยาจีนที่ชื่นชอบเป็นอะไรคันหัว โอ้กลิ่นตัวแรงนะพวกเนี้ยยืนต่อแถวอะไรกันเนี่ย แม่แหมียาแถวนี้แน่นอนเลยครับมีของดีในตำนานชัวร์ แต่เราต้องหามันอยู่ตรงไหนครับ ยาแก้แพ้นี่มันเป็นอะไรที่หายากเฮ้ย ร้านมะเขือเทศ ร้านนี้เขาขายอะไรเขาวะ <laughs> เขาโฆษณากันอย่างดีแล้วไม่มีใครเข้าไปซื้อผลไม้เขาเหรอ โอ้ แถวนี้หรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าจะต้มอ่านี่ครับปลานี่มันร้านขายปลานี่หว่า เฮ้ยการขายเอ้ยเอ้ยอะไร เอาไม่ได้เหรอ ฟูกูอะปลาฟูกูต้องเป็นของกูเนี่ยครับทำไมป้าห่วงอะไรวะ ถ้างั้นมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเราคงต้องตีเนียนกับป้าล่ะ นะ ลุงเฮ้ยลุงขอชุด ลุงรับหลับ
There are countless ways to assassinate the King of Chinatown.
ดิลุงกูเมื่อย กูเมื่อย
Twelve of these assassinations will unlock challenges.
อ๋อโอเค โอ้ยลำบากลุงนะแต่ว่า
To view the challenges, consult the notebook.
ขอหน่อยเถอะนะลุงแก้ผ้าไปนะ อ่าลุงเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยลุงก็แค่สลบไปนะผมขอยืมชุดแป๊บนึงผมจะไปเอาอ่ากระเพาะปลามาตุ๋นยาจีนโอเคป่ะโอเคป่ะ อ่าลงไป โอ้ย ลำบากจริง เมื่อไหร่มันจะเป็นหวัดครบหนึ่งแสนวะ ได้ไม่เป็นอีก พวกคุณมึงมองแลนครับไม่เคยเห็นเชฟหัวโล้นเหรอ เอ้ร้านขายปลาเอ้ย มองอะไรกันโอ้ไอ <coughs> โอ้ยไม่ค่อยสบายเลย เฮ้ยไม่สบายเท่าไหร่เลยเฮ้ยอย่าบังดิ อืม โอ้ยป้าออกมาได้แล้ว นะ ผมจะเอากระเพาะปลาไปตุ๋น นะกระเพาะปลาเนี่ยกระเพาะปลาฟูกูเนี่ย มันมีสารแลคโตบาซิลัส นะครับ สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ โอ้ยไอคอกแคกคอกแคกคองแข็งมากเลยครับ เฮ้ยไหนว่าครัวอ๋อครัวอยู่นี่โอเค อืมว่าไงพวก เอ้ยนายก็ผัดเก่งเหมือนกันในผักบุ้งไฟแดงอ่ะ โอเคครับเราจะมาปรุงรสตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่า โอเคได้แล้วกระเพาะปลาตุ๋นยาจีนแต่ว่าต้องรอมันรอมันสุกก่อนครับ กว่าจะสุกนี่คงอ่าใช้เวลาสักพักหนึ่งเราคงต้องไปเดินเล่นก่อนแล้วกัน เฮ้ยสูดอากาศเย็นภายนอกเผื่อจะให้อะไรดีขึ้นนะครับ
แลคตาซิดอินทิเมต
ฮะอะไรนะป้าอะไรแลคตาซิดนะ
มันเป็นแลคตาซิดอินทิเมตไม่ใช่แลคโตบาซิลัส
ฮะ นี่ป้าหมายถึงไอ้กระเพาะปลาที่ผมเอาไปต้มยาจีนนะเอานั่นมันแลคตาซิดป้าก็ไม่บอกเอาเฮ้ยใครไปยืนเฮ้ยอย่าเพิ่งกินเฮ้ยเอากินเฉยเลย <laughs> เอาไอ <laughs> ไออุ้ยอาหารเป็นพิษโอ้มันกินแลคตาซิดอินทิเมตชิบหายแล้วอุ้ยตาย ชิบหายแล้วโอ้ขอโทษเอาได้คะแนนอะไรมาจากไหนเยอะแยะตั้งแสนแปดนะฮะ ว่าไงคุณตำรวจครับโอ้ไปดีกว่า ไปหายาที่อื่นดีกว่าที่นี่คงไม่ work แล้วครับมีแต่แลคตาซิด เฮ้ยแย่จริงเลย เซ็งเอาทำบุญเผื่อหาย แล้วนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย